สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Ideadee Variety นะคะ อยู่กับฟินค่ะ วันนี้นะคะ ฟินจะมาแนะนำร้านคาเฟ่นะคะ ที่ใกล้สนามบินสุดมินิมอลนะคะ นั่นก็คือร้าน 82 Concept นะคะ เป็นร้านสไตล์มินิมอลนะคะ เรียบหรูนะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ เป็นร้านที่เป็นร้านกาแฟนะคะ แล้วก็เป็นร้านอาหารนะคะ คือลงตัวกันสุดๆนะคะ จุดเด่นของร้าน 82 Concept นะคะ คือเป็นร้านที่ใหญ่มากๆนะคะ มุมไหนก็ถ่ายรูปได้หมดเลยนะคะ อยากเห็นกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่บ๊อบบี้นะคะ เจ้าของร้าน 82 Concept นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะ อยากให้พี่บ๊อบบี้แนะนำตัวกับพวกเราในรายการ Ideadee Variety ให้ได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับบ๊อบบี้นะครับ ฉลองรัตน์วิเวกเมธากรนะครับเอ่อหนึ่งในผู้บริหาร eighty-two Concept ครับ
อ๋อเราอยากถามว่าแรงบันดาลใจในการทำร้านนี้นี่มาจากอะไรคะ
อ่าครับก็อยากให้อ่าคนทุกเพศทุกวัยนะครับอ่าครอบครัวหรือว่าคนหนุ่มสาวผู้สูงอายุ
อืม
นะครับได้มีช่วงเวลาดีๆกับร้านของเรานะครับ
แล้วทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่า 82 Concept ด้วยอะคะ
ครับผมอ่าก็กลุ่มผู้บริหารนะครับอ่าหลายๆท่านเกิดในปี
อ๋อ
หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับแล้วก็ประจวบเหมาะกับอ่าบ้านเลขที่ของร้านเป็นเลข
ค่ะ
แปดสิบสอง ด้วยก็เลย
อ๋อ
นำมาเป็นชื่อร้านเลย
อ๋อก็คือลงลงตัวกันสุดๆเลยนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วเอ่อสไตล์การตกแหลกตกแต่งร้านนี่คือแบบยังไงคะ
อ่าร้านเป็นร้านแต่งตกแต่งในสไตล์มินิมอลนะครับอ่าเน้นของตกแต่งน้อยชิ้นนะครับแต่ว่าใช้งานได้จริงนะครับให้มีความเรียบหรูครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วจุดเด่นของร้านนี่คือมาจากตรงไหนบ้างคะ จุดเด่นๆเลย
อ่าจุดเด่นของร้านก็จะเป็นสไตล์การตกแต่งที่เมื่อกี้แนะนำไปนะครับแล้วก็จะมีมุมถ่ายรูปที่
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าคนที่มาเที่ยวที่ร้านทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามุมไหนก็ถ่ายสวยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่ายิ่งถ้าวันไหนท้องฟ้าเปิดนะครับเห็นเมฆสวยเห็นฟ้าใสเนี่ยโอ้โหวันนั้นเนี่ยสวยที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ อืม แล้วช่วยเอ่ออยากให้พี่บ๊อบบี้เนี่ยแนะนำแบบเมนู signature ของทางร้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับอ่าที่ทุกคนมาแล้วต้องสั่งเลยก็จะมีแพนเค้กเป็ดกงฟรีนะครับแล้วก็สปาเกตตี้อ่าเฟตตูชินี่ผัดหอยลายกระเทียมนะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ครับผม
งั้นอยากให้พี่บ๊อบบี้อะช่วยบอกเวลาการเปิดปิดของร้านแล้วก็การเดินทางมาที่ร้านนี้หน่อยค่ะ
อ่าได้ครับอ่าร้านแบ่งเป็นสองโซนนะครับโซนคาเฟ่จะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าปิดสองทุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอ่าร้านอาหารจะเปิดตั้งแต่แปดอ่าขอโทษครับเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าแล้วก็ปิดสี่ทุ่ม
อ๋อค่ะ
ครับผม
แล้วการเดินทางมาที่ร้านนี้อะ
อ่าร้านตั้งอยู่บนอ่าทางออกสนามบินสุวรรณภูมินะครับช่วงถนนบางนาตราดกมสิบห้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า จุดสังเกตก็คือร้านจะอยู่เลยจากเซ็นทรัลวิลเลจมา หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ
อ๋อ
ถ้ามาด้วยอ่า รถสาธารณะเนี่ยแนะนำให้ลงที่แอร์พอร์ตลิงก์สุวรรณภูมิแล้วก็เรียกแท็กซี่ต่อมาที่ร้านได้เลยนะครับ
งั้นอยากให้พี่บ๊อบบี้นี่ฝากช่องทางการติดต่อของทางร้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับอ่าสำหรับลูกค้าที่ต้องการสำรองที่นั่งก่อนจะมาที่ร้านนะครับอ่าเบอร์โทรของร้านก็คือ ศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า เก้า แปด สอง หก สอง นะครับ อ่าหรือว่าจะติดต่อมาทาง direct message ของร้านทาง Facebook ก็คือ Facebook อ่า eighty-two Concept ได้เลย หรือว่าทาง ไลน์ Official at eighty-two Concept ได้เลยครับ
ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่บ๊อบบี้มากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกับเราในรายการ
ครับขอบคุณมากครับ
Ideadee Variety นะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้นะคะ ฟินจะพาทุกคนไปดูเมนู signature ของทางร้านที่นี่กันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกดกระดิ่งติดตามพวกเราได้ที่ช่อง Ideadee ที วี ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ